อาจารย์ครับผมเชื่อว่าการเลือกตั้งประธานาธิบดีอเมริกาครั้งนี้เป็นการเลือกตั้งครั้งที่คนทั้งโลกให้ความสนใจมากที่สุดเลย
ครับ
ในเมืองไทยก็เหมือนกันนะไปไหนก่อนเลือกตั้งเนี่ยจะมีคนวิเคราะห์มีวิจารณ์กันทุกวันมีคนมาถามผมมากมายใครแพ้ใครชนะ
ครับ
แล้วพอผลออกมาชัดเจนว่าโจไบเดนชนะแล้วเนี่ย ในเมืองไทยนี่คนก็แสดงความยินดีกันเยอะมากแล้วก็ถ้าอ่านข่าวเนี่ย
ครับ
เกือบทุกประเทศทั่วโลกก็โล่งใจหมดเลยว่าทรัมป์แพ้เนี่ยอาจารย์คิดว่าอะไรทำให้คนมีความรู้สึกแบบนี้เขากลัวทรัมป์หรือว่าเพราะชอบโจไบเดนกันแน่
ผมว่าก็ผสมกันนะครับเพียงแต่ว่าประเด็นสำคัญคืออาจจะกลับมาสู่ความคุ้นเคย นะครับที่ทำให้เกิดความมั่นใจ ขึ้นมามากขึ้นนะครับ ความคุ้นเคยที่ว่าบทบาทประธานาธิบดีควรจะต้องเป็นแบบนี้ ก็คือว่าไม่ออกไปเผชิญหน้าหรือปะทะกันอย่างรุนแรงนะครับบทบาทของประธานาธิบดีจะต้องมีท่าทีที่ปรองดองรอมชอมกับฝ่ายที่เห็นต่าง บทบาทของประธานาธิบดีสหรัฐที่เป็นผู้นำการเมืองในโลกเสรีจะต้องอาศัยพันธมิตรร่วมมือ
ครับ
ไม่ไปทะเลาะเบาะแว้งกับพันธมิตรด้วยตัวเองนะครับบทบาทแบบนี้ผมคิดว่าคน ที่ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า reassure
คือ
นะครับมากว่า
ให้สบายใจหน่อยใช่ไหม
สบายใจมากว่าในความเปลี่ยนแปลงท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงเหล่านี้นะครับ คนก็จะรู้สึกอุ่นใจแต่ในขณะเดียวกันคนที่ต้องการการเปลี่ยนแปลงจริงๆคนที่สนับสนุนทรัมป์เนี่ยก็อาจจะโกรธ
ครับ อืม
นะครับอาจจะไม่พอใจว่าถ้ากลับไปในรูปแบบที่รอมชอมปรองดอง compromise ที่เขาเรียกนะครับทำให้เกิดเอกภาพขึ้นมาเนี่ยประเด็นปัญหาสำคัญหลายเรื่องเขาอาจจะไม่ได้รับการแก้ไขยกตัวอย่างเช่นคนที่สนับสนุนประธานาธิบดีทรัมป์เป็นจำนวนมากเขาคิดว่านักการเมืองในกรุงวอชิงตันเนี่ยเป็นพวกที่ไม่ค่อยตอบสนองต่อความเปลี่ยนแปลง ไม่ค่อยจะอยู่กับความเป็นจริงของชาวบ้านที่เขาเดือดร้อนมากจากการที่ถูกเอารัดเอาเปรียบจากต่างชาติจากการแข่งขันคนเหล่านี้ก็จะโกรธแล้วก็จะโกรธมากขึ้นถ้าหากว่าโจไบเดนว่าที่ประธานาธิบดีไม่
อืม
กลับไปดู เรื่องนี้แล้วก็มีนโยบายออกมาซึ่งเขาพูดแล้วนะฮะก็จะมีนโยบายออกมาถ้าเป็นประธานาธิบดีในการตอบสนองในคนที่ไม่ได้เลือกเขา
ครับ อืม อืม
อันนี้ผมคิดว่าหลายๆประเทศก็เป็น
ครับ
ความกลาดเกรี้ยวของคนที่มองว่าระบบเปลี่ยนแปลงช้าเกินไปและอนาคตเขาขึ้นอยู่กับการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้
ครับ ครับคือทรัมป์เนี่ยเป็นที่รู้จักกันดีในสโลแกนที่บอกว่าอเมริกา first ใช่ไหมครับคืออเมริกาต้องมาก่อนเนี่ย
ครับ
แล้วก็เที่ยวไปบีบประเทศต่างๆในโลกเนี่ยประเทศไทยในช่วง4 ปีที่ทรัมป์เป็นผู้นำเนี่ยเราเคยเจอแรงกดดัน จากรัฐบาลของทรัมป์โดยตรงแบบชัดเจนมีอะไรบ้างไหมครับ
ก็แน่นอนนะครับการตัดสิทธิพิเศษ ในเรื่องของภาษีศุลกากรก็เป็นหนึ่งในเรื่องที่ไม่ใช่แต่ประธานาธิบดีทรัมป์นะครับผมคิดว่าที่คนใหม่แล้วคนเก่าก่อนหน้านั้นก็ทำคล้ายคลึงกันก็คือกดดันไทยเรื่องการให้ไทยซื้อสินค้าสหรัฐอเมริกามากขึ้นเรื่องเนื้อ สุกรเนื้อแดงหรือว่าสินค้าอื่นๆสินค้าเกษตรของสหรัฐที่จะตีตลาดแล้วก็เรื่องของสิทธิบัตรนะครับเรื่องของยานะครับเรื่องเหล่านี้ผมคิดว่าเราโดนกดดันอยู่โดยตลอดเพียงแต่ว่า นายทรัมป์อาจจะไม่ได้เลือกกดดันโดยตรงนะครับอันนี้เป็นเรื่องของกระทรวงพาณิชย์นะครับแต่ว่าโดยตรงก็อาจจะน้อยหน่อยเพราะว่าเขานิยมการร่วมมือกับพันธมิตรหลักๆที่เขาเห็นว่าสำคัญ ของเรานี่เขาเห็นว่าสำคัญมากเพราะว่าทำให้เขามีความร่วมมือทางด้านการทหารที่ใกล้ชิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับเมื่อเร็วนี้ทหารไทยก็กลับไปมีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นกับทหารสหรัฐ
ครับ
ภายใต้ประธานาธิบดีทรัมป์นะครับเพราะเขาคิดว่าตรงนี้จำเป็นมากกว่าการกดดันเปิดเผยก็เป็นนโยบายซึ่งผมคิดว่า ประเทศไทยก็ได้ประโยชน์นะครับ
ค่ะ
จาก 4 ปีของประธานาธิบดีทรัมป์นายกของเราไปก็ได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีนะครับแล้วก็อเมริกาก็หันมาสนใจประเทศไทยโดยเฉพาะมากขึ้นนะครับแล้วก็เอกอัครราชทูตคนปัจจุบันที่อยู่เนี่ยนะครับก็มุ่งมั่นที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจขยันขันแข็งในการลงพื้นที่แล้วก็เสนอโครงการในการพัฒนาเศรษฐกิจ กับประเทศไทยหลากหลายขึ้นนะครับพร้อมที่จะเอาบริษัทอเมริกันลงมาลงทุนในเมืองไทยมากขึ้นอันนี้ก็อาจจะเปลี่ยนไปอีกรัฐบาลใหม่ที่มาเนี่ยก็อาจจะกลับไปพึ่งกระทรวงการต่างประเทศมากขึ้น
ค่ะ
นะครับกลับไปพึ่งการเจรจาทางการค้า
ครับ
ในรูปแบบที่เอาเรื่องของสิทธิแรงงานเรื่องของสิทธิมนุษยชนเรื่องของประชาธิปไตยมากดดันเราเพิ่มเติมนะครับแต่ว่าเรื่องเหล่านี้ก็ไม่ใช่เรื่องใหม่อะไรนะครับ
ค่ะ ก็หมายความว่าที่อาจารย์บอกว่าอาจจะกลับไปสู่โลกที่คนคุ้นเคยกันมากขึ้นภายใต้การนำอย่างประธานาธิบดีบารักโอบามาซึ่งโจไบเดนก็พรรคเดโมแครตด้วยกัน
ครับ
เป็นไปได้ไหมคะว่าไทยจะถูกกดดันมากยิ่งขึ้นเรื่องของสิทธิมนุษยชนเรื่องของประชาธิปไตย
ครับก็มีความเป็นไปได้สูงนะครับแต่ก็ต้องดูตัวบุคคลด้วยนะครับว่าตัวบุคคลที่จะเข้ามาเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศมีความคุ้นเคยมากน้อยขนาดไหนในสุนทรพจน์ของไบเดนเมื่อปีที่แล้วที่เป็นสุนทรพจน์สำคัญที่มหาลัยซูนีที่นิวยอร์กที่พูดเรื่องนี้ไว้ก็ยก3ประเทศในเอเชียที่เขาจะมีความสัมพันธ์ที่ดีนะครับก็คือญี่ปุ่นเกาหลีใต้แล้วก็ออสเตรเลียซึ่งก็จริงๆไม่ได้อยู่ในเอเชียโดยตรงนะครับแล้วก็เอเชียที่เหลือที่เป็นประชาธิปไตยซึ่งเราก็น่าจะต้องนับรวมหลายประเทศตรงนี้เข้าไปของไทยจะนับหรือไม่นั้นก็คงแล้วแต่ทางสหรัฐนะครับแต่ว่าเราเองก็ผ่านการเลือกตั้งที่เขายอมรับมาแล้วนะครับในเรื่องของ กระบวนการประชาธิปไตยซึ่งขณะนี้เราก็กำลังเข้าสู่กระบวนการที่จะต้องมีการปรับเปลี่ยนฟังเสียงผู้ประท้วงอะไรนะครับขึ้นมาอีกแต่ว่าทั้งหมดเหล่านี้ เราเห็นได้ชัดว่าเขาต้องการพันธมิตรและประเทศไทยก็น่าจะอาศัยโอกาสตรงนี้ นะครับแล้วเขาชอบเจรจามากกว่าประธานาธิบดีทรัมป์แล้วก็เขาอาจจะเจรจาไปคณะนะครับดูอย่างกรณีเรื่องของแม่น้ำโขงเนี่ยนะครับเราจะทำอะไรได้เพิ่มมากขึ้นไหมนะครับเพราะว่าเขาคงสนใจที่จะให้เราช่วยนะครับที่จะประสานงานนะครับกับญี่ปุ่นและกับจีนด้วยนะครับในการพัฒนาลุ่มน้ำโขงแทนที่จะปล่อยให้ทั้งญี่ปุ่นทั้งจีนเข้าไปอย่างสเปะสปะนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็ไทยอาจจะมีบทบาทเด่นขึ้นมาหรือว่าแม้แต่เรื่องเกาหลีเหนือแม้แต่เรื่องทะเลจีนใต้นะครับก็อาจจะอาศัยไทยมากขึ้นแต่เรื่องเหล่านี้ทางความมั่นคงก็ต้องพร้อมมากขึ้นครับ
หรืออีกด้านหนึ่งอาจจะถูกกดดันมากขึ้นไหมคะ
ก็ผมว่าเป็นสองด้านพร้อมกันแล้วก็ความซับซ้อนของเดโมแครตอยู่ตรงนี้ครับคือเขา ทำทั้งกดดันแล้วก็ตอบสนองต่อเรานึกออกไหมครับในสมัยประธานาธิบดีคลินตันก็แบบนี้ครับทางด้านการค้าการลงทุนก็กดดันแต่เข้ามาเมืองไทยนะครับมารับปริญญากิตติมศักดิ์ที่เมืองไทยและมีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดนะครับกับรัฐบาลไทยนะครับแต่ก็อะไรเป็นอะไรที่ซับซ้อนกว่าครับ
ปกติเวลามีการเปลี่ยนแปลงการเมืองแบบขนาดใหญ่อย่างนี้ในอเมริกาเนี่ยทางไทยเนี่ย โดยเฉพาะกระทรวงต่างประเทศและก็รัฐบาลเนี่ยจะมันมีกระบวนการที่จะปรับเปลี่ยนวิธีการที่จะไปเข้าหาหรือว่าพูดคุยกับทางอเมริกาอย่างไรบ้าง
ครับผมคิดว่าโดยทั่วไปถ้าเป็นฝ่ายการเมืองเขาก็คงจะเชื่อมโยงกันแล้วตอนนี้ว่าใครเป็นใครใครคุ้นเคยกับใครนะครับ อดีตรัฐมนตรีต่างประเทศของเราหลายคนก็คุ้นเคยกับทีมงานของประธานาธิบดีโจไบเดนที่กำลังจะมานะครับในรัฐบาลปัจจุบันนี้ก็มีนะครับ ผู้บริหารระดับสูงของเราที่คุ้นเคยกับนายโจไบเดนแล้วก็เพื่อนนายโจไบเดนเรียนหนังสือมาด้วยกันก็มีขณะนี้ทีมงานเหล่านี้ก็กำลังจะเริ่มที่จะพบปะพูดคุยกันอีกนะครับอันนี้ก็คงต้องทำให้เสร็จก่อนเดือนมกรานะครับเดือนมกราเนี่ยไบเดนว่าที่นะครับ
ครับ
ก็จะเริ่มเดินงานนะครับตอนนั้นไม่ทราบว่าคดีจะถึงไหนแต่ว่านะครับวันที่1ก็เราจะเห็นรายงานใหม่เรื่องการจัดการกับโควิด
ครับ
นะครับและหลังจากนั้นเราก็คงจะเห็นข้อเสนอในการประชุมสุดยอดเรื่องการลดอาวุธนิวเคลียร์ซึ่งเป็นหนึ่งในเรื่องที่เขาประกาศและเรื่องการประชุมสุดยอดเรื่อง ประชาธิปไตยที่เขาจะไปกู้สถานการณ์แล้วก็ยังมีเรื่องของปารีสข้อตกลงทางด้านโลกร้อนหรือ climate crisis ที่ climate change นะครับเรื่องเหล่านี้เดือนมกราเนี่ยเราก็น่าจะต้องเตรียมพร้อมที่จะเข้าสู่การทำงานร่วมกับสหรัฐนะครับเพื่อที่จะให้เขาเห็นความสำคัญของเรานะครับแล้วโดยเฉพาะในเอเชียเนี่ยมันมีเรื่องที่เกี่ยวข้องกับจีนอีกหลายเรื่องนะครับที่อาจจะต้องคุยกับสหรัฐครับก็ถือว่าเป็นโอกาสนะครับแต่ว่างานจะหนักขึ้น แล้วก็จะซับซ้อนขึ้นจะกลับไปพึ่งระบบราชการมากขึ้นแต่จะเป็นระบบมากขึ้นนะครับจะไม่มีการตกลงกันแล้วออกจากห้องประชุมขึ้นเครื่องบินแล้วก็กลับมาบอกว่าไม่ตกลงและจะไม่มีการออกมาเผชิญหน้ากันทำให้พรรคพวกตัวเองปั่นป่วนอย่างที่เราเห็นใน
ครับ
ช่วงประธานาธิบดีทรัมป์
จะคาดเดาได้มากขึ้นใช่ไหมคะ
คาดเดาได้มากขึ้นว่าหนักขึ้นนะครับแต่ว่าก็มีช่องทางที่จะทำงานร่วมกันมากขึ้นด้วยซ้ำคือการทำงานหลายๆด้านจะไม่ต้องเห็น
ครับ
เหมือนกันเราอาจจะมีโอกาสในการ สื่อสารกลับไปกับอเมริกันเขาอาจจะฟังเรามากขึ้น
ครับครับ
นะครับแล้วก็เขาอาจจะมีหลากหลายคนที่เราเข้าถึงมากขึ้นนะครับแล้วก็หลายๆคนแทนที่จะขึ้นอยู่กับประธานาธิบดีทรัมป์กับคณะที่ปรึกษาเล็กมากอาจจะเป็นครอบครัว
ครับ
นะครับซึ่งหลายประเทศเข้าไม่ถึงก็อาจจะทำให้เราเข้าถึง คนในกระทรวงต่างประเทศหลายคนที่จะกำลังจะขึ้นมาเนี่ยเราคุ้นเคยเป็นอย่างดีเพราะฉะนั้นโอกาสผมว่าก็ดีนะครับก็ดีแต่ว่าก็ต้องทำงานหนักกันมากขึ้นเท่านั้นเอง
ประเทศไทยมีอะไรตรงไหนไหมที่ทางรัฐบาลชุดใหม่ในทำเนียบขาวเนี่ยจะให้ความสนใจเราเป็นพิเศษมีอะไรที่เขาจะจับตาดูเราไหม
คือเขาก็อยากให้เราทำตาม มาตรฐานสากลอันนี้ก็ชัดเจนทำให้เขาดูดีว่าเป็นผู้นำมาตรฐานใหม่เรื่องสิทธิมนุษยชนเรื่องเกี่ยวกับทรัพย์สินทางปัญญาเรื่องเกี่ยวกับการค้ามนุษย์อันนี้คือทั่วไปผมว่ามันจะเห็นชัดขึ้นเข้มข้นขึ้นแต่สิ่งที่เขาต้องการกู้จริงๆก็คือเศรษฐกิจของสหรัฐนะครับซึ่งตั้งแต่มกราเนี่ยเขาคงอยากจะเห็นเราซื้อสินค้าเขามากขึ้นนะครับอันนี้ก็จะคงต้องไปคุยกันดูนะครับ ยุทโธปกรณ์นะครับสินค้าเกษตรสินค้านะครับเรื่องของผลิตภัณฑ์อย่างเช่นเนื้อที่เขาเสนอมาแล้วนะครับเรื่องเหล่านี้เราควรจะต้องหยิบยกขึ้นมา คุยกับเขาให้ชัดเจนนะครับ
ค่ะ แล้วเรื่องสถานการณ์ประท้วงในไทยการชุมนุมของกลุ่มโดยเฉพาะกลุ่มนักเรียนนักศึกษาที่ออกมาในช่วงเวลานี้อาจารย์ประเมินว่าพอเป็นโจไบเดนแล้วจะยิ่งกลับมาให้ความสนใจหนักแล้วจะมากดดันไทยหนักขึ้นไหมคะ
ผมคิดว่าเขาติดตามดูสถานการณ์เหล่านี้อยู่นะครับแล้วก็อาจจะถือว่าเป็นพัฒนาการที่เขาคิดว่าเป็นไปในทิศทางที่หลากหลายและเป็นประชาธิปไตยมากขึ้นนะครับว่าประเทศอย่างเราก็เปิดโอกาสให้มีการประท้วงมีการพูดในเรื่องที่ในเมื่อก่อนอาจจะพูดได้ยากก็เขามองในภาพรวมว่าสถานการณ์ก็อาจจะคลี่คลายถ้ารัฐบาลไม่ไปทำอะไร ให้รู้สึกว่าไปปิดกั้นมากนะครับถ้าผิดกฎหมายมากๆจริงๆเขาก็คงยอมรับเพราะว่าเป็นเรื่องที่เขาเข้าใจอยู่แล้วเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะครับเป็นเรื่องที่ ในหลายหลายประเทศก็เป็นกังวลแต่ว่าถ้าเราเปิดโอกาสให้มีการแลกเปลี่ยนเข้าสู่กระบวนการปรองดองสมานฉันท์หรือว่าการพูดคุยผมว่าน่าจะเป็นเรื่องดีด้วยซ้ำเขามองว่าประเทศไทยก็ใจกว้างเปิดให้กับคนรุ่นใหม่ได้แสดงจุดยืนต่างๆอันนี้
ครับ
ในมุมกลับอาจจะส่งผลดี
ครับ
นะครับถ้าไปเทียบกับหลายๆประเทศที่ไม่เป็นประชาธิปไตยอย่างเช่นบ้านเพื่อนบ้านเราในอาเซียนเนี่ยนะครับแทบไม่มีการประท้วงเลยในหลายประเทศผมว่าตรงนั้นนะเขาจะมองมากกว่าเราด้วยซ้ำของเราเมื่อมีการประท้วงแล้วก็ถือว่า
ครับครับ
ระบบเปิดขึ้นครับ
แต่ก็พูดไหนๆก็พูดถึงสถานการณ์การเมืองในเมืองไทยแล้วนะครับมันอาจารย์คงได้ยินแน่นอนว่ามันมีทฤษฎีที่ผสมคบคิดที่ว่าเนี่ยนะว่าอเมริกาอยู่เบื้องหลังของการชุมนุมการประท้วงทั้งหมดที่เกิดขึ้นอาจารย์ดูแลทางด้านความมั่นคงอยู่มันมีหลักฐานหรือมีอะไรบ่งชี้ไหมครับว่าไอ้ทฤษฎีที่ว่านี่มันมีน้ำหนักหรือมีความเป็นจริงอยู่บ้าง
ครับคือทฤษฎีแบบนี้เป็นสิ่งที่สนใจที่สุดคนที่สนใจที่สุดในโลกออนไลน์นะครับเพราะว่าอะไรที่ไม่จริงเนี่ยมันจะเป็นที่สนใจมากกว่าเรื่องที่จริงหลายหลายเท่านี่ต้องเข้าใจธรรมชาติของมันนะครับแต่มันมีข้อเท็จจริงอยู่บางอย่าง นะครับที่เราก็เห็นกันแล้วก็เราก็ได้แลกเปลี่ยนกันว่าการให้เงินช่วยเหลือ กับองค์กรเหล่านี้ผ่านทางเครือข่ายที่เขาตั้งขึ้นมาโดยรัฐบาลเขาตั้งขึ้นมาในสมัยประธานาธิบดีเรแกนซึ่งตอนนั้นผมเรียนหนังสือที่สหรัฐเป็นหนึ่งในประธานาธิบดีที่คนนิยมชมชอบที่สุด
ครับ
นะครับเพื่อช่วยเหลือกระบวนการประชาธิปไตยกระบวนการแรงงานกระบวนการสิทธิมนุษยชนเนี่ย
ครับ
เงินเป็นพันๆล้าน นะครับเป็นพันๆล้านนะครับตั้งแต่ตั้งมาสมัยประธานาธิบดีเรแกนเนี่ยดูแล้วเนี่ยการให้เงินเนี่ยไม่ค่อยรอบคอบไม่ค่อยมีการติดตามไม่ค่อยมีการตรวจสอบและเงินเหล่านี้ ถูกหลายประเทศรวมทั้งอินเดียนะครับระบุว่ามันกระทบกับความมั่นคงแล้วก็ ปิดกั้นไม่ให้แม้แต่ประเทศอินเดียเป็นประเทศประชาธิปไตยนะครับก็ปิดกั้นไม่ให้เงินเหล่านี้เข้าไปในประเทศเขาเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สหรัฐอเมริกาต้องหันกลับมาดูจริงจังและผมเชื่อว่าเขาจะทำเพราะว่าเขาเองก็เดือดร้อนมากทุกวันนี้เขาก็ เป็นกังวลมากว่าคนไทยจำนวนมากคิดว่าเขาอยู่เบื้องหลัง
ครับ
อะไรหลายอย่างที่เป็นผลประโยชน์ที่ขัดกันนะครับแต่จริงๆแล้วเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้ทำเพราะฉะนั้นผมว่าเขาต้องกลับไปพิจารณาดูว่าช่องว่างตรงนี้เขาจะทำอะไรได้บ้างจริงอยู่องค์กรเหล่านี้เป็นองค์กรเอกชนตั้งโดยรัฐบาลและอาศัยเงินบริจาคของประชาชนบวกกับเงินของรัฐบาลแล้วก็ส่งไปประเทศไทยนี่ปีๆเยอะนะครับเงินพวกนี้นะครับแล้วก็อย่างที่เป็นตัวเลขเห็นในเว็บไซต์นะครับแล้วมันไปถึงตัวบุคคลซึ่งกลุ่มบุคคลเหล่านี้
ครับ
ถูกคดีถูกแล้วก็ถูกกล่าวหาทำให้อเมริกันก็โดนไปด้วยผมว่าในอนาคตลึกๆเงียบๆเนี่ยเขาคงจะต้องไปคุยกันว่าเขาจะจัดระบบตรงนี้ยังไง
ครับ แต่มันไม่มีการเชื่อมโยงไปถึงรัฐบาลใช่ไหมครับรัฐบาลในทำเนียบขาวว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องพวกนี้ไม่เคยมีใช่ไหมครับ
ครับผมคิดว่าตรงนั้นมันหลายจังหวะนะครับแต่ว่ากระทรวงต่างประเทศสหรัฐนี่เดือดร้อนเพราะเขาดูแลเรื่องพวกนี้ใกล้ชิดไม่เป็นองค์กรยูเซสมัยก่อนที่เปลี่ยนมาเป็นองค์กรใหม่อย่างที่คุณเทพชัยคุณณัฐาทราบดี
ครับ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นกระทรวงต่างประเทศสหรัฐตอนนี้เดือดร้อนมากนะครับแล้วก็ แน่นอนกระทรวงต่างประเทศกับทำเนียบขาวบางทีก็ไม่ค่อยรู้เรื่องกัน นะครับเพราะฉะนั้นฝ่ายทำเนียบขาวเขาก็อาจจะคิดอีกแบบแต่ทำเนียบขาวเนี่ยมีอันนึงที่ค่อนข้างจะ เป็นประโยชน์ก็คือเขามีการรายงานทางด้านข่าวกรองโดยตรงจากทุกประเทศหัวหน้าสำนักงานข่าวกรองของเขา
ครับ
ที่ทำงานให้กับ Central Intelligence Agency หรือสำนักงานข่าวกรองกลางที่เรียกว่า CIA เนี่ยเขารายงานตรงต่อประธานาธิบดีก็เป็นไปได้ว่าประธานาธิบดีก็ทราบว่านี่คือปัญหา
ครับ ครับ
นะครับและประธานาธิบดีก็อาจจะ รับรู้เรื่องพวกนี้นะครับมาตั้งแต่แรกเพราะว่าเขารายงานตรงนะครับแต่ว่าจะทำอะไรได้มากน้อยขนาดไหนนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่อง
ครับ แต่ที่น่าสนใจคือจากทำเนียบขาวกับกระทรวงการต่างประเทศอเมริกาเนี่ยยังไม่มีความเห็นที่เกี่ยวกับสถานการณ์การเมืองในประเทศไทยออกมาเลยในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาใช่ไหมถ้าปกติเป็นรัฐบาลของ
ครับ
ถ้าย้อนกลับไปสมัยโอบามาหรือที่เป็นเดโมแครตเนี่ยก็จะมีอย่างน้อยก็มีความเห็นและข้อสังเกตจากโฆษกกระทรวงการต่างประเทศบ้างโฆษกทำเนียบขาวด้วยใช่ไหมนี่อาจจะเป็นความแตกต่างอย่างหนึ่งระหว่างรีพับลิกันกับเดโมแครตใช่ไหม
ครับ ครับ ใช่ครับแล้วก็เป็นความแตกต่างที่สะท้อนมาตั้งแต่แรกของรัฐบาลประธานาธิบดีทรัมป์ว่าเขาอยากจะมุ่งเน้นเรื่องเกี่ยวกับปากท้องเขาอยากจะมุ่งเน้นการทำงานกับประเทศไทยและพันธมิตรเรื่องเกี่ยวกับเศรษฐกิจเรื่องการเมืองเนี่ยเขาก็คิดว่าเป็นเรื่องรองนะครับแล้วก็เท่าที่ผ่านมารัฐบาลโอบามาก็ทำเยอะแล้วเขาคิดว่าควรจะตรงนั้นควรจะไม่ต้องเน้นมากนะครับแต่ตอนนี้กลับมา หลายๆอย่างที่โอบามาทำเนี่ยโจไบเดนก็เอามาทำเพิ่ม
ค่ะ
เรื่องของการประกันสุขภาพและอื่นๆคนก็เชื่อว่าบรรยากาศแบบนั้นอาจจะกลับมาอีกก็ได้
ครับ
ค่ะถ้าให้เดาใจประเทศจีนตอนนี้ยังไม่ได้ส่งสารแสดงความยินดีกับโจไบเดนเลยนะคะเขาจะมองว่าความสัมพันธ์จะดีขึ้นไหมคะกับสหรัฐ หมายถึงว่าทางจีนเนี่ยค่ะจะรู้สึกดีใจมากขึ้นไหมคะที่เป็นโจไบเดน
ผมว่าเขาอาจจะเป็นกังวลมั้งครับเพราะว่าการโดดเดี่ยวของสหรัฐในยุค 3-4 ปีที่ผ่านมาอาจจะทำให้ จีนได้เปรียบ ในการต่อรองกับสหรัฐนะครับถ้าสหรัฐกลับไปใช้วิธีการแบบพันธมิตรปิดล้อมจีนด้วยพันธมิตรที่หลากหลายขึ้นจีนอาจจะหนักขึ้นกว่าเดิม เพราะฉะนั้นผมคิดว่าเขาอาจจะกังวลมากขึ้นด้วยซ้ำไป
ครับ
นะครับแต่อันนี้ไม่นับท่าทีนะครับคือท่าทีที่หวือหวาของประธานาธิบดีทรัมป์นี่ก็คาดเดายากแต่ว่าลึกๆแล้วผมคิดว่าจีนอาจจะเป็นกังวล นะครับเพราะว่าพรรคเดโมแครตเนี่ยนะครับ ก็มีความเห็นตรงกันกับพรรครีพับลิกันว่าจะต้องรักษาความเป็นผู้นำของสหรัฐไว้ถ้าเราดูการหาเสียงนะครับ
ครับครับ
คงไม่ถอย
อืม
คงไม่ยอมให้จีนขึ้นมาเป็น
อืม
หมายเลขหนึ่งนะครับแต่ว่าวิธีการของเดโมแครตเนี่ยจะเอาพันธมิตร
ครับ
ไปปิดล้อมจีนทำให้จีนพะวักพะวนนะครับทั้งหน้าทั้งหลังล้อมแทนที่จะเจอกับท่านพิธามคนเดียว
อืม
นะครับและประเทศเดียว
แสดงว่า อาเซียนก็จะระอุขึ้นอีกระลอกสิคะโดยเฉพาะเรื่องของทะเลจีนใต้รวมถึงอาจจะเกี่ยวเนื่องไปถึงเรื่องคาบสมุทรเกาหลีด้วยนะคะ
อาเซียนก็จะมีค่ามีความหมายมากขึ้นสำหรับทั้งสหรัฐและจีน
อืม ครับ
ถ้าเราเดินให้ดีนะครับแล้วก็จะเป็นประโยชน์กับเราแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องทำงานหนักขึ้นอย่างที่เรียนนะครับ
ครับ ครับคือในช่วง 4 ปีของทรัมป์โดยเฉพาะช่วงหลังๆเนี่ยท่าทีต่อจีนความแข็งกร้าวมันก็เพิ่มอย่างเห็นได้ชัดใช่ไหมครับถึงขั้นที่ไมค์ปอมเปโอรัฐมนตรีต่างประเทศเนี่ยประกาศเลยว่าพรรคคอมมิวนิสต์จีนเนี่ยเป็นทรราชยุคใหม่แล้วก็เรียกร้องให้ประเทศในโลกเสรีซึ่งคงรวมถึงประเทศไทยด้วยใช่ไหมครับให้ลุกขึ้นมา ต่อต้านจีนเนี่ยจริงๆแล้วเราเคยเจอแรงกดดันมากขนาดที่ว่าเราต้องเลือกข้างนะครับเพราะเราได้ยินบ่อยมากเลยว่าอเมริกาบีบให้เราเลือกข้างเนี่ย
ก็ช่วงสงครามเย็นก็เป็นอย่างนั้นนะครับที่บอกว่าจะเปลี่ยนการเรียกชื่อประธานาธิบดีเป็น
เออ
ท่านประธานก็เคยเรียกมาแล้วจอห์นเอฟเคนเนดีเรียก Chairman ครุชชอฟ
ครับ
นะครับก็ไม่เรียกประธานาธิบดีครุชชอฟเพราะว่าอยากจะด้อยค่าความเป็นผู้นำของสหภาพโซเวียตก็เคยแล้วตอนนั้นหนักกว่าตอนนี้อีกครับเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยค้ากันก็ไม่ได้เลย
อืม อืม ครับ
ตอนนี้ถึงจะกดดันทางการเมืองยังไงสหรัฐอเมริกาก็ยังค้ากับจีนอยู่
ใช่ใช่ครับอืม
เพราะฉะนั้นผมคิดว่าแรงกดดันก็แตกต่างกันแล้วก็แต่อาจจะหนักหน่วงขึ้นในอย่างเช่นเรื่องเทคโนโลยี
อืม
นะครับว่าจะต้องเลือกข้างไหมนะครับ
ครับ
5G จะต้องเลือกข้างไหมนะครับมันจะไปหนักเฉพาะสาขาเฉพาะเรื่องแต่เผอิญว่า 5G เนี่ยเป็นเรื่องของเอกชนซะเยอะ
อืม
เพราะฉะนั้นรัฐบาลก็ไม่ได้ต้องเผชิญหน้ากับรัฐบาลอเมริกันโดยตรงนะครับแต่เขาก็กดดัน งั้นผมคิดว่าความกดดันก็ต่างกันแต่ว่า โดยรวมแล้วเนี่ยนะครับก็สัญญาณก็จะเข้มข้นขึ้นในการแข่งขัน นะครับศาสตราจารย์เมอร์ชาเมอร์จอห์นเมอร์ชาเมอร์ที่มหาวิทยาลัยชิคาโกก็เขียนหนังสือ และเป็นที่ยอมรับมากว่าถ้าจีนยังคงทะยานขึ้นแบบนี้ มีขีดความสามารถทางเศรษฐกิจแบบนี้แล้วก็เอาเงินไปลงทุนสร้างอิทธิพลทางการเมืองทางการทหาร
ใช่อืม
อเมริกาก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะโต้ตอบอย่างก้าวร้าวไม่ว่าใครจะมานะครับเขาใช้คำว่าอเมริกาจะ
ครับ
go crazy ก็คือจะสติฟั่นเฟือนพอสมควรในการที่จะโต้ตอบจนอีลุงตุงนางไปหมดนะครับแต่ว่าเดโมแครตอาจจะมีท่าทีที่
เออเออ
ค่อนข้างจะนุ่มนวล แล้วก็พลิ้วนะครับ
อืม
เป็นท่าทีใช่ไหมคะแต่เนื้อหาอาจจะยิ่งเข้มข้นมากขึ้น
มากกว่า ใช่ครับใช่ครับเพราะว่าทุกวันที่ผ่านไปเนี่ยจีนทะยานขึ้นทุกวัน แม้แต่มีโควิดจีนก็ทะยานขึ้นสหรัฐอเมริกาเนี่ย ดิ่งลงทุกวัน
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นความกังวลความตื่นตระหนกเนี่ยมันเห็นได้ชัด
ครับ
สิ่งที่ไทยทำได้ก็คือสร้างความมั่นใจให้กับอเมริกาอันนี้กลับกันนะครับแต่เรากลายเป็นแจ็คไปอาจจะไปช่วยยักษ์ให้อเมริกันมองว่าเราอยู่กับจีนมาเป็นพันปี
ครับ
ไม่น่ามีปัญหามากเราเข้าใจจีนแล้วก็ไว้ใจซึ่งกันและกันเราเป็นสะพานเชื่อมให้ได้
ค่ะอย่างกรณีข้อตกลง TPP นะคะประธานาธิบดีทรัมป์เป็นคำสั่งแรกเลยที่ยกเลิกไป โจไบเดนยังไม่ค่อยพูดถึงเท่าไหร่เนี่ยถ้าเกิดกลับมาฟื้นก็จะเป็นโอกาสสำหรับประเทศไทยใช่ไหมคะที่จะเข้าร่วม
ใช่ครับแต่ว่าต้องดูกันให้ดีว่าสหรัฐอเมริกาจะเดินยังไงเพราะว่าที่เดินไปแล้วเนี่ยสหรัฐอเมริกาก็อาจจะเสียเปรียบ แล้วก็มาตรฐานก็อาจจะต่ำกว่าที่สหรัฐอเมริกา คาดคิดไว้นะครับคนอื่นเดินไปหมดแล้วนะครับอเมริกาถอนตัวออกมาถ้าอเมริกากลับไปใหม่เนี่ยจะไปขอร้องให้ทุกคนมาเจรจาใหม่จะได้ไหม หรืออเมริกันจะยอมรับมาตรฐานที่ต่ำกว่าที่อเมริกันควรจะมี
ครับ
เราก็ดูท่าทีตรงนี้ก่อนนะครับจริงๆถ้ามาตรฐานไม่มากนักอาจจะสะดวกเราไปร่วมนะครับมันก็อาจจะง่ายนะครับแต่ว่าถ้าอเมริกาไปเจรจาหว่านล้อมบีบบังคับให้ทุกคนเจรจากันใหม่เพื่อยกมาตรฐานเราเข้าไปเนี่ยเราจะค่อนข้างหนัก เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นเรื่องที่ต้องรีบคิด
ครับ
นะครับโอกาสก็จะมีอยู่ในช่วงนี้ครับที่ ช่วงใหม่ๆนี่ผมคิดว่ามันชิงไหวชิงพริบกันนะครับเดี๋ยวรัฐบดีไบเดนแต่ก็เขามี ประสบการณ์มา8 ปี เพราะฉะนั้นประมาทไม่ได้นะครับแล้วก็เป็นคนที่อยู่ในการเมืองมา 30-40 ปีแล้วก็ผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะเขาจะไม่ส่งสัญญาณอะไรเราเห็นได้ง่ายจะอ่านยากกว่าทรัมป์
ค่ะ
แต่ว่าในที่สุดแล้วเนี่ยเราคงจะต้องตัดสินใจเข้าไปในบางเรื่องร่วมมืออเมริกันเลย การแสดงความเห็นท่าทีที่ดีควรจะทำตอนนี้
ครับ
นะครับแสดงความยินดีแล้วก็ทำไปแล้วนะครับอะไรที่เราทำได้ดีและเป็นบวกนะต้องทำก่อนเลยนะครับแล้วก็ในขณะที่พอเขาหันมาสนใจเอเชียจริงๆอีกสักไม่กี่เดือนนี่นะครับเราก็จะได้ทำงานร่วมกับเขาไปเลย
ครับ เรากลับมาเรื่องการเลือกตั้งในสหรัฐนะครับ การเลือกตั้งครั้งนี้มันทำให้เห็นภาพชัดเจนว่าคนอเมริกันที่แตกแยกกันเยอะมากนะครับอาจารย์แน่นอนมีเพื่อนที่เป็นนักวิชาการในวงการต่างๆในอเมริกาตอนนี้เขามองยังไงว่าแล้วไบเดนก็จะบริหารประเทศชาติได้ยังไงในเมื่อสังคมมันแตกแยกขนาดนี้
ครับก็ อันนั้นก็เป็นปัญหาใหญ่มากนะครับแล้วก็ไม่ใช่การเลือกตั้งครั้งนี้ครั้งที่แล้วก็เป็น นะครับครั้งนี้หนักกว่าเก่าอีก
ครับ
นะครับเพราะว่าคนก็ออกมาเยอะคะแนนก็ห่างกันไม่มากนะครับ ถ้าทำได้ก็คือว่า โจไบเดนต้องกลับไปดูว่าคนที่ลงคะแนนให้ทรัมป์เนี่ยต้องการอะไรแล้วก็ยกนโยบายสำคัญสองสามอย่าง เพื่อแสดงหรือที่เรียกว่า gesture ให้เห็นว่านี่แหละเขาทำงานเพื่อคนที่ไม่ได้เลือกเขาที่เขาพูดมาในสุนทรพจน์อันแรกครับที่เขาต้องทำให้ได้จริง
ครับ ก็พูดในแนวนั้นน่ะใช่ไหม
ต้องทำให้ได้จริงอันนี้อันแรกนะครับ ที่มันอาจจะลดทอนความตึงเครียดลงนะครับประเด็นที่สองคือเขาถ้าเขากอบกู้เศรษฐกิจกลับมาได้จริงๆ ผมคิดว่าคะแนนก็มาเลย
อืมใช่
นะครับแล้วตอนนั้นเขาอาจจะหมดแรงแล้วก็ส่งต่อให้กับรองประธานาธิบดีซึ่งยังมีแรงอยู่เยอะ
แต่ต้องจัดการโควิด -19 ให้ได้ก่อนนะใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับเพราะว่าอายุมาก แล้วก็เป็นไปได้ที่เรียกว่า เราอาจจะเห็นสหรัฐมี ประธานาธิบดีที่เป็นผู้หญิง
อืม
อาจจะครบสมัยนี้สมัยหน้าหรือว่า ไม่ครบสมัยแต่ว่าโจไบเดนก็ไม่อยากให้เขาเป็นอะไรนะครับแต่ว่าอายุขนาดนี้แรงกดดันขนาดนี้อาจจะทำให้เขาไม่ได้อยู่ในสภาพมากนะเพราะฉะนั้น ก็ต้องเผื่อเหลือเผื่อขาดมองดูรองประธานาธิบดีคนนี้ที่เป็นประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญเป็นผู้หญิงคนแรก
อืม
เป็นผิวดำคนแรกเป็นเอเชียใต้คนแรก
ครับ ครับ
ค่ะ
นะครับแล้วก็มีประวัติในการทำงานที่น่าทึ่ง
ใช่ใช่
หลายอย่างนะครับแล้วก็พร้อมที่จะเข้ามา ก็ต้องดูตรงนี้นะครับ
ค่ะแต่โจไบเดนนี่คงทำงานไม่ง่ายนะคะเพราะว่าโควิด -19 แล้วก็การต่อสู้กันทั้งในสภาคองเกรสใน วุฒิสภาก็คงจะต้องฝ่าด่านอะไรมากมายค่ะการเมืองในประเทศนะ
ครับ ครับ ครับจะชอบไม่ชอบเขาผมคิดว่าเขาก็เป็นหนึ่งในคนที่ผมคิดว่าผ่านวิกฤตมาเยอะครอบครัวส่วนตัว
อืม ครับ
ค่ะ
การเมืองมันก็ถึงเวลาของเขาจริงๆ
ครับ
นะครับที่เขาจะต้องสุดท้ายแล้วกลับมาแก้สถานการณ์ที่วิกฤตที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ของสหรัฐนะครับ ถ้าดูแล้วเนี่ยมันก็ครบถ้วน นะครับถ้าสหรัฐทำไม่ได้หลังจากนี้แล้วนะครับทีมนี้แล้วผมคิดว่าลำบากละ
ครับ
รีพับลิกันเองก็ยังไม่เห็นผู้นำ ที่ดีเท่านี้ นะครับที่มีความสามารถเท่านี้มีประสบการณ์เท่านี้แต่อนาคตคงมีเพราะว่าขณะนี้มีสสสวรุ่นใหม่ทยอยเข้ามาเราเห็นการเลือกตั้งครั้งนี้
ใช่
เราจะเห็นคนใหม่ๆเริ่มเข้ามาอเมริกันยังมีความหวังอยู่เยอะนะครับในเรื่องการเมืองที่จะคลี่คลาย
ใช่
นะครับรวมทั้งวุฒิสมาชิกที่มีเชื้อสายไทย นะครับซึ่งก็ขึ้นมาระดับต้นๆหมดแล้วนะครับคนเหล่านี้มีประสบการณ์เคยผ่านร้อนผ่านหนาวนะครับเข้าสู่สมรภูมิจริง
ใช่ครับ ครับ
ทำงานจริงในพื้นที่ผมคิดว่าไม่เกิน10 ปี
ครับ
นะครับไม่เกิน10 ปีแต่10 ปีนี้จีนจะทะยานไปไกลอีกเยอะแต่ไม่เกิน10 ปีนี้ผมคิดว่าการเมืองอเมริกันจะเปลี่ยน